นี่คือรุ่นท็อปกับท็อปเจอกันนะครับนี่ ท็อปกับท็อปอันนั้นก็ท็อปครับ ตัวนี้ก็ท็อป นะครับโอ้โห ดูครับ ดูจานบอยกับจานเบิ้งนะนะครับ งานขุดสระใหญ่ครับจังหวัดจันทบุรีนะครับปลูกทุเรียนนะครับเนี่ย งานนี้บอกเลยว่า โหดสุดๆครับ เร่งเที่ยวกันจะปิดขอบสระให้เสร็จวันนี้ครับวันพรุ่งนี้เมื่อลื่นนะครับ สระลูกนี้น่าจะเสร็จนะครับ ดูเขาขุดนะครับ เราไปดูความหวาดเสียวนะงานที่ยากที่สุดในการขุดสระคือตอนปิดสระนะครับ สระลึกๆเนี่ยโคตรอันตรายนะครับถ้าคนขับไม่ฝีมือจริงเนี่ย บอกเลยว่ายากนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือรถก็เริ่มถอยชันๆลงมาแล้วนะครับมันเหลือพื้นที่จำกัดนะครับงานแบบนี้ คนขับแมคโครต้องวางแผนให้รถหกล้อขับได้ง่ายๆนะครับ เนี่ยครับต้องกันนะครับเนี่ย ต้องเอาให้ชัวร์นะครับ คนขับมีประสบการณ์เขาจะขับแบบนี้พี่น้องนะครับดู นะครับเขาจะเอาขุดดินกั้นไว้ยังไงเขาต้องกั้นไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับรถมันชันมันไหลลงมาเนาะอย่างน้อยมันจะได้หยุดนะครับเนี่ย เนี่ยครับ ดูพลังแคทนุ่มใหญ่ๆนะครับสามตักนะพี่น้องดูอะสามตักสี่ตักอ่ะอันนั้นก็หนึ่งจุดสองคิวนะครับมุงกีโคตรใหญ่มากอันนี้ก็หนึ่งจุดสองคิวนะครับ มุงกีใหญ่ฟัดกันนะพี่น้องเนี่ยโอ้โห สุดเบอร์ครับงานนี้บอกเลยดูพลังแคทพี่น้อง โอ้ย เชื่อแล้วว่าแคทแรงครับพี่น้องเนี่ยจานบอยครับขับนะครับอันนั้นจานบึง ใหม่ทั้งคู่ครับสองคันนี้ ดู โอ้โห สุดเบอร์ครับสาลูกนี้บอกเลยว่าถ้าขุดเสร็จนี่อีกสาลูกหนึ่งห้าไร่ก็โคตรสวยครับแต่ลูกนี้ผมว่าน่าจะสวยกว่านะพี่น้อง นี่ครับจานบอยครับ กับจานเก่งนะคนขับฝีมือทั้งคู่ครับสองคนนี้นะครับเป็นเพื่อนกันนะทีมงานเรานะมาสนุกสนานในงานด้วยกันนะครับ งานนี้เนี่ยพื้นที่กำลังจำกัดครับหกล้อก็แคบๆนะถอยลงมา การขุดเดี๋ยวเราจะได้ดูกันครับมันเริ่มแคบลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับ หน้างานมันก็เริ่มยากขึ้นไปเรื่อยนะนะครับ มาดูคนขับมากประสบการณ์นะครับอายุยังไม่ถึงสามสิบปีนะครับแต่ขับแมคโครโคตรเก่งเลยนะครับการันตีด้วยฝีมือนะครับศึกษาเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดทั้งคู่ครับ นี่ครับงานนี้หินก็สวยนะครับเนี่ยช่วงล่างหินตรงนี้สวยมากนะครับ จานบอยนะเนี่ยครับ ให้ดูครับความลึกนะครับ ชั้นละห้าเมตรนะครับลงมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับก็ตีไว้ก็สามสิบเมตรนะครับจานบอยบอกว่าสามสิบเมตรนะบ่อลูกนี้นะครับ นี่ครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับงานนี้ อันตรายสุดๆนะครับนี่ ต้องดูครับต้องดู โอ้ยโดนแล้วพี่น้องอย่าไปก่อนเนี่ย ไอ้ย่านี่แหละครับ เอฮาปาร์ตี้พี่น้องเอ้ย ใกล้ไม่ได้ไปโคคันนี้เนี่ย สุดเบอร์จริงแล้วพี่น้องนี่ งานนี้บอกแล้วว่าไม่ธรรมดาครับ อย่าใกล้เด็ดขาดพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อากาศมันร้อนพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับ สุดๆพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ต้าเม็คโคสะเมิงด้วยครับเดี๋ยวถอยตัวก่อนพี่น้องแมคโครเริ่มอันตรายแล้ว